คุณผู้ชมครับจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการถอดถอนยาบ้าออกจากบัญชีรายชื่อยาเสพติดประเภทที่1นะครับเกรงว่าจะมีการค้าการขายอย่างเสรีนั้น วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษของเรานะครับซึ่งจะมีการตีแผ่เรื่องของที่มาและข้อเท็จจริงทั้งหมด รวมไปถึงนัยยะสำคัญในการปราบปรามแนวทางยาเสพติดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้บ้านเราเคยประกาศที่จะให้ยาเสพติดหมดไปเป็นเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมาติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษนะครับ
เชิญค่ะ
นับถอยหลังไปกว่า 30 ปีที่ผ่านมาที่ทั่วโลก ได้ใช้ความพยายามในการประกาศสงครามกับยาเสพติดให้หมดไปจากโลกนี้ ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นจวบจนปัจจุบันจะเห็นได้ว่า ยาเสพติดยังเป็นที่แพร่หลายระบาดหนักต่อเนื่องทำลายทั้งสังคมและประเทศชาติ จนยากจะหามาตรการเยียวยา จนหลายประเทศได้เปลี่ยนรูปแบบจากการประกาศสงครามกับยาเสพติด เป็นให้ความสำคัญกับผู้เสพ โดยให้ถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วย โดยมีการปรับกฎหมายให้มีความสอดคล้อง แก้ปัญหาคนล้นคุกจากคดียาเสพติด และให้ความเป็นธรรมกับผู้ต้องหาที่โดนคดียาเสพติดมากขึ้น ขณะเดียวกันจะเข้มในบทลงโทษต่อผู้ผลิต ผู้ขายยาเสพติดให้มากขึ้น พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ระบุถึงแนวคิดการถอดเมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้า ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช 2522 มาอยู่ในบัญชียาเสพติดประเภทที่ 2 ให้ถือเป็นยาประเภท วัตถุออกฤทธิ์ธรรมดา ว่าเรื่องดังกล่าวอาจยังไม่ได้ทำในทันที อย่างไรก็ตาม ต้องการให้คนในสังคมเห็นใจผู้ติดยา รวมไปถึงครอบครัวของเขาเหล่านั้น ว่ากฎหมายที่ใช้การนับเม็ดยา รุนแรงเกินไปหรือไม่ ถ้าเทียบกับคดีอาญาที่เกิดขึ้น จากสารเสพติดประเภทอื่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังระบุว่าปัจจุบัน60%-70%ทั่วโลก ได้มีกฎหมายให้การใช้ยาเสพติดเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ซึ่งประเทศไทยยังไม่เห็นด้วยตรงจุดนี้ แต่ได้มีการตั้งข้อสังเกตและดำเนินการในลักษณะที่ถูกต้อง เช่นว่า ยาบ้ายังคงเป็นยาเสพติดผิดกฎหมาย แต่ให้เน้นที่ระบบการใช้
ท่านรู้ไหมว่า 60% ของประเทศที่มาประชุมกันเขาเรียกร้องให้ยาเสพติดถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะใช้ยาเสพติดเพื่อจะให้ประชาชนเข้าถึงยา เพราะยาบางตัวคือยารักษาโรค ยาที่จำเป็นต้องรักษาโรคต่างๆได้เยอะแยะ เนี่ยเขาเรียกร้องนะแต่ผมเองเนี่ยผมบอกใน ผมได้แถลงเข้าไปว่าผมประเทศไทยไม่เห็นด้วย ต้องเคารพในบริบทของแต่ละประเทศความพร้อมแต่ละประเทศยาบ้าจะปรับเป็นชั้นหนึ่งมาปิดชั้นสองจะเป็นอะไรก็ตามยาบ้าคือยาเสพติด แล้วประเทศไทยก็ไม่ยินยอมให้ยาบ้าหรือยาเสพติดซึ่งมีหลายๆประเภทเนี่ยเป็นยาที่ถูกต้องกฎหมายแน่นอนแต่ต้องถูกควบคุมและต้องถูกลงโทษอย่างเหมาะสมกับตรงนี้ไงเพื่อพัฒนาคนไงครับ
ทั้งนี้ในปัจจุบันการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมดำเนินงานใน3ด้านหลักๆได้แก่การปราบปรามการบำบัดฟื้นฟูและการป้องกันซึ่งการปรับกฎหมายยาเสพติดไม่ได้เป็นการยกเลิกหรือปล่อยให้มีการค้าอย่างเสรีแต่เป็นการปรับวิธีการควบคุมยาเสพติดให้มีความเหมาะสมโดยล่าสุดได้ดำเนินการร่างพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายยาเสพติดอยู่ในขั้นตอนกฤษฎีกาเน้นเรื่องการแก้บทลงโทษการครอบครองยาเสพติดแล้ว
เป็นไปได้ที่จะเอามาเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภท2อันนี้ก็ถือว่าเห็นด้วยส่วนหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ทั้งกลุ่มนะ
ขณะที่ในส่วนของประชาชนจากการสอบถามส่วนหนึ่งมองว่าแนวคิดดังกล่าวถือเป็นอีกทางออกที่ดีที่จะให้คนที่ติดยาเสพติดได้มีที่ยืนในสังคมและกลับมามีอนาคตอีกครั้ง
เห็นด้วยค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดบริโภคแบบน้อยๆใช่ไหมแล้วแบบว่าเป็นเยาวชนอยู่ก็น่าจะให้โอกาสเขาได้แบบบำบัดมากขึ้นนะคะ เผื่อแบบบางคนหลงผิดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะให้โอกาสมากขึ้นตรงนี้
ทั้งนี้เรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันเริ่มตั้งแต่สถาบันครอบครัวที่ต้องสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับบุตรหลานเพื่อที่จะให้ประเทศไทยไม่ต้องเผชิญหน้ากับสงครามยาเสพติดอีกต่อไป ณรงค์ฤทธิ์อ่อนโรจน์ถ่ายภาพ Kanarat Yindeemitr ทีมข่าวเชิงลึกททบ 5รายงานครับ